เป็นไดแม่ทองแดง ทองแดงนี่ก็จะออกดูเดือนนี้แหละครับ ประมาณกลางเดือนไปหาปลายนะครับ เดือนสิงหานี่แหละ รอลุ้นครับพี่น้อง เอาฟางมาใส่คอกหมดแล้วนะครับ ออกดีงามนะลูกอีหล่าเด้อ หาวอดวอดแต่เช้าแต่ เอาจักโลหนึ่งก็พอ รอบนี้ แม่ทองแดง เป็นไดบ่าวแผง บ่าวแผงเขาคอกยาว พุ้นละ เกี่ยวข้าวแล้วพุ้นละ จั่งค่อยจะปล่อยออก โอ้ หน้าตาหล่อๆ กินแล้วก็นอน สำบายปานหมู เห็นบ่ แผงรูปหล่อ แผงล้านวิว นอนนอน กินแล้วนอน มาหาสาวห้าครับพี่น้อง สาวห้านี่ก็จะออกในเดือนนี้แหละครับ บ่น่าจะเกินกลางเดือนนะครับ รอลุ้นนะครับ หัวนมก็เริ่มตึงแล้วนะครับพี่น้อง ตึงแล้ว รอบก่อนนี่ได้ 11 ตัวนะครับ รอบนี้ก็รอลุ้น สาวห้าท้องด่าง ออกดีๆ งามๆ อีหล่า เอาฟางอัดคอกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สาวห้า